ไปต่อที่ฝั่งนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่บูธมอเอเนอร์จี้ค่ะก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ขายกกับแคมปิ้งด้วยค่ะค่ะก็จะมีพวกเาวเวอร์เตชั่นตู้เย็นหกพากระติกเก็บความเย็นแคมปิ้งใช่ค่ะอันนี้เย็นจังเลยอ่ะเย็นอันนี้เป็นแอร์พกพาด้วยค่ะใช้สําหรับแบบ อ่าแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบนรถแคมปิ้งเขายกแอร์กันไปหรือฮะใช่ค่ะสบายๆเลยค่ะเย็นเจี๊ยบเลยไม่ได้หนักมากก็สามารถพกพาได้ค่ะใช่เธอเอาไปตามอำเภอจามกับพี่โนเธอรอดละแล้วไม่ติดอะปกรณ์ให้ผมไปตามอำเภอจามเลยนะนี่อันนี้เป็นกติกเก็บความเย็นค่ะก็จะมีเก็บความเย็น3ามถึงสี่วันห้าถึงเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะกว่าจะละลายอันนี้ปิดอยู่ค่ะต้องเปิด ังนี้ใช่ค่ะต้องดึงยางลงมาค่ะยางลงมาอ๋อใช่ค่ะเก๋ๆก็จะมีเป็นเซตให้แบบนี้เลยค่ะยกยกยกให้พี่เขาดูแบ่งเซตให้ดูยกให้พี่เอ้าจี้เขาดูหน่อยเร็วอันนี้ฝั่งนี้อ่าฝั่งนี้เป็นอาหารค่ะส่วนฝังนี้ของพี่ชอบดื่มด้วยเราอ่ะอ่าฝั่งนี้ชอบดื่มใบเละเออพี่จังภาพเกี่ยวนอย่านี้นี่ปิดปุ๊บเออดึงนี้อุ้ยดูเซียนอยู่นะเออดึงนี้ <S <S ว้วาวกับอันนี้ว,ว้าวอันนี้แล้วก <ขอ S 2> ็ว้าวกับราคาด้วยอืมขออนุญาตนะคะอ่าจริงจริงแล้วแอร์ตัวนี้นะคะ,คะก็อ่าจะมีแบบใส่กับ แบตเตอรี่ด้วยก็คือคไม่ไม่จำเป็นต้องเสียบปลั๊กะคะออ่ะก็บางทีเข้าไปเวลาเราไปกางเต์หรืออะไรอาจจะไม่ได้มีปลั๊กให้เสียบใช่ใช่ค่ะ,คะก็อยู่ได้ประมาณ3ชั่วโมงขึ้นไปขึ้นอยู่กับว่าเราปรับอุณหภูมิอย่างเงี้ยค่ะอืมไออันนี้คืออะไรคะอันนี้มันจะเป็นตัวหมุนปรับอุณหภูมิมาปรับปรับพัดลมอ,อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพิ่มเพิ่มความแรงของลมได้อย่างเงี้ยค่ะ อยากได้อะอยากได้อะอยากได้อย่างของต้องมีค่ะอยากได้ต้องจัดนะคะแล้วก็ราคาพิเศษด้วยใช่ค่ะก็จะมีของแถมเพิ่มเติมด้วยนะคะถ้าหากว่าซื้อของแบรนด์อีโคโฟไปค่ะก็จะได้รับอย่างเช่นไฟหรือว่าแก้วน้ำหรือว่ากระบอกน้ำอะไรเงี้ยค่ะ ขอโทษนะคะคุณผ er ู้ชมขอถ่ายรูปไว้ก่อนถ่ายรแล้วตัวนี้คืออะไรคะตัวนั้นคือตัว Power Station นะคะก็จะมีหลายแบรนด์เลยค่ะก็จะเป็นพวกแบตเตอรี่สำรองค่ะใช่ค่ะเอาใช้กับแอร์ก็ได้หรือว่าตู้เย็นหกพาเราก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเวลาไปแคมป์ปิ้งหรือว่าไปปิกนิกหรือว่าสำรองไฟบ้านตอนไฟดับได้เลยภาพภาพในหัวของผมเนี่ยการแคมป์ปิ้งมันอาจจะแบบร้อนดิ้นเหนอะเปียกไม่เอามดแมลงสาบแต่คือมาร้านเนี้ย ทิ้งหมดเลยนะห้าของผมคือแบบแอร์เย็นๆเนี่ยหรอะมีแอร์เย็นๆเปิดมาเบียร์ผมก็เยน็นเพราะว่าเก็บความเย็นเน,นี่ยหรอะเต็นก็ไอโซเปลี่ยนคามคิชินะไม่จะเป็นต้องลำบากดีนะนคุณไม่พูดว่าดื่มเบียร์อะไร <c oughs> อ่ะคุณจะดูแบบว่ารักน ใช้างย่นไงที่บ้านนี่เปิดตู้เย็นมาช้างเต็มเลยนะฮะนิดหนึ่งนิดนึ่งช้าไปกระเป๋าเก็บความเย็นก็มีใช่ค่ะก็กระเป๋าเก็บความเย็นถึงจะเก็บความเย็นได้น้อยกว่าตัวกระติกแต่ว่ามันพกพาสะดวกเพราะว่าน้ําหนักมันเบาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีตู้เย็นตรงนู้นด้วยนะคะก็คือแบบสามารถเป็นน้ําแข็งได้เลยค่ะตู้น้ำเย็นตั้งแต่20ถึงลบยีองศาค่ะเดี๋ยวก็คือเอาไป อันนี้เกี่ยวเกี่ยวกับแคมปิ้งไหมยังแคมปิ้งได้ค่ะก็คือใช้กับพาวเวอร์เ i o ทชั่นตรงนั้นได้หรือใช่ค่ะหรือว่าบางรุ่นมันสามารถแบบใส่แบตเตอรี่เสริมได้มันก็อยู่ด้ที่โดยที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กอะค่ะว้าวมากคืออันนี้อ๋อใช่ค่ะอันนี้คือสายตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ใส่แบตเตอรี่เสริมได้แต่ว่าเราไม่ได้เสียบปลั๊กตัวที่เสียบปลั๊กจะเป็นตัวด้านบนตรงนี้ค่ะคือบอกเลยว่าเปิดโลกมากตอนนี้ ว้าวมากเราอาจจะเกินนิดนึงอันนี้น่าสนใจมากเป็นการยกระดับการแคมปิ้งอีกทีหนึ่งใช่แต่ผมว่าคนที่เป็นสายแคมปิ้งเขาจะรู้แล้วแหละคาจะรู้สึกว่านัดไปอยู่โลกไหนมาหนึไม่รู้แหรอรูกขอโทษด้วยผมก็ขอโทษผู้ชมด้วยนะครับผมก็ยุ่งกับเรื่องดีดีว้าว่ากตรงนี้ได้นะคะก็คืออันนี้เราเสียบปลั๊กไว้อะค่ะมันก็จะเป็นน้ำแข็งเลยขอโทษนะเจนนี่ชาร์ตเอ้ยแช่ของไว้ค่ะพี่เขามาแช่ไว้ใช่มะกอนขวดน้ำนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งเลยค่ะแข็งจริงจริงนี่ค่ะ อันนี้แค่แช่แช่วันเดียวคะเบียช้างของเราเย็นแล้วอย่างเงี้ยเป็นวุ้นนะแช่แช่วันเดียวก็เป็นแบบนี้เลยนะเออโอ้โหแข็งจริงอะเพื่อลดนะคะแล้วก็เป็นราคาพิเศษด้วยในงานนี้นะคะเห็นว่ามีคูปองมีอะไรต่างๆด้วยใช่ค่ะเป็นถ้าเกิดว่าซื้อสินค้าผ่านร้านซานะคะพบจํานวนตามที่ร้านซากำหนดนะคะก็จะได้รับคูปองวนลดตามอ่าเหละตรงนี้ได้เลยค่ะนะคะแจก ใช่ค่ะแล้วก็โปรโมชั่นของที่ร้านก็มีค่ะถ้าหากว่าลูกค้าซื้ออสินค้าครบตามจํานวนที่ที่ร้านตั้งไว้ค่ะก็จะมีของแถมเพิ่มเติมให้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะตามยอดอย่างเงี้ยค่ะอยากเดินป่าแบบเย็นสบายดูแบบดูเป็นการเดินป่าที่แบบว่าใช่่คะ้พลังงานได้เลยนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากนะครับนัดยกไปโอ้โหยกเลยขอบคุณนะครับ